สรุปปกฉลากมาแล้วลุ้นงวด 6 ต่อสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกสลากนะครับมาสรุปฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปหายเป็นสีแดงนะฮะจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์แชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะฮะหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะหนูก็จะหาข้อมูลหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับหน้าปกฉลากนะครับจะสังเกตว่าภาพที่โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือภาพพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่ได้จับลูกนะครับมาเป็นลูกบอลนะครับที่มีตัวเลขขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพามาทำนายฝันในนะครับภาพนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ จากภาพนะครับถ้าเราฝันเห็นนะครับหน้าปกฉลากเป็นพี่ผู้หญิงนะครับเลขมงคลนะครับเด่นนำโชคก็คือ135นะครับเด่นรองก็คือ77นะครับ35แล้วก็43แล้วก็332นะครับเอาละครับต่อมานะครับภาพที่เด่นอีกภาพหนึ่งก็คือนะครับเป็นกับ เหมือนกับนกนะครับที่เป็นตากองฉลากนะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับของกองฉลากนะฮะท่านผู้ชมก็คือเหมือนกับคล้ายๆกับนกปากสาวายุกันเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่านะครับภาพนี้นะครับนกตัวนี้นะฮะก็จะเป็นนกมงคลนะครับที่มีความเชื่อว่านะครับอยู่ในภาพแล้วนะครับจะมีความมงคลนะครับมีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมก็เลยหยิบเรื่องราวนี้นะครับมาทำนายฝันนะครับว่าเราฝันเห็นนกนะครับปากสานะครับก็จะมีนะครับโชคลาภตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ สำหรับการฝันเห็นนะครับนกปากสานะครับก็จะมีเด่นนำโชคก็คือ1 2 6 7นะครับแล้วก็มีเด่นรองก็คือ1 5 5 5 8 0นะครับ91แล้วก็48นะฮะตัวนี้ก็สรุปทั้ง2ความฝันนะครับที่เป็นภาพโดดเด่นนะครับหน้าปกฉลากนะครับเอาละครับมาดูในส่วนของด้านท้ายของปกฉลากกันบ้างนะครับผมบอกทุกครั้งเลยนะครับว่าอย่ามองข้ามนะครับสถิตินะครับปีที่ผ่านมานะครับคิดเป็นร้อยละ 97% นะครับก็ถือว่ามาดีเลยทีเดียวนะครับก็เข้าติดต่อกันนะครับหลายๆงวดเลยนะท่านผู้ชม ปกสลากที่ผมนำมาฝากในครั้งนี้นะครับตัวเลขที่มองเห็นก็คือ1504นะครับก็จับเป็น4015นะครับแล้วก็15510440นะครับที่ผมสรุปให้นะครับเป็นดังนี้เลยนะครับแล้วมาดูนะครับในการสรุปของการแปลนะครับที่จับผิดภาพนะครับในครั้งก่อนนะครับผมก็นำมาสรุปในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าจากปกฉลากนะฮะจะสังเกตว่านะครับ จะไปเกี่ยวข้องนะครับในการครบรอบของนะครับ กองฉลากนะครับก็คือ 83 ปีนะครับและวันครบรอบนะครับกองคลังนะครับก็คือในนะครับ14 ปีนะครับ147 ปีนะครับแล้วก็ผมก็สรุปนะครับเป็นจับผิดภาพนะครับนกก็คือ 6 นะครับผู้หญิงก็มี 1 ท่าน ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดี